ราศีที่งานจะดีขึ้น ค้าขายเด่น ธุรกิจเติบโต ลูกค้าเข้ามาแบบไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายกันไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากดูดวงแบบส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อมีไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีกัน และ ราศีเมถุนครับ งานดี งานก้าวหน้า ใครทำธุรกิจกิจการใด บอกเลยว่าลูกค้าเข้ามาแบบช่ำๆ เงินทองไหลมาเทมากำไรกำไรมาแบบเน้นๆ เป็นกอบเป็นกำ ชีวิตจะดีขึ้น ว้าวขึ้น เหนื่อยนะ แต่ก็เห็นเงินแล้วชื่นใจ หายเหนื่อยกันเลยทีเดียว ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ